สวัสดีครับทุกคน วันนี้น้าวุฒิจะมาแจกเพชรสำหรับคนที่เล่นกิจกรรมกับน้าวุฒินะครับ คนที่ได้นี่เห็นไหมครับ คนที่อยู่แคนน้าวุฒินะครับ น้าวุฒิมีกิจกรรม ให้คนในแคนทุกอาทิตย์นะครับ แจกทุกอาทิตย์เลยนะครับวอลแคนนะครับ ใครต้องการที่จะเข้าแคนน้าวุฒิอยากได้เพชรแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้าวุฒิด้วยนะครับ คนนี้ก็ได้ไปเลยห้าร้อยเพชร ห้าร้อยเพชรนะครับ นี่น้าวุฒิก็แจกเลย แจกจริงนะครับ แจกจริงชำระเงินโอเค คนต่อไปส่ง ไอ ดี มาแล้วก็แบบนี้เลย คนต่อไปเป็นใครที่จะได้รางวัลจากอาวุธนะครับ ต้นซ่านั่นเอง แคปปุ๊บ นาน คนนี้ สามร้อยเพชรนะครับ ไปชำระเงินกดชำระเงิน เดี๋ยวนะวุฒิปิด นี่เห็นไหมครับ ชำระเงินสำเร็จนะครับ สมบูรณ์แบบ โอเค แล้วก็ส่งให้แคนเลย คนต่อไป ว่านาวุฒิแจกจริงนะครับ นี่ทยอยเติมเพชรให้แล้ว โอเค ได้ที่สองเนาะ ต่อกันยาวๆครับ เข้าสู่ระบบ นี่เห็นไหมครับ น้าวุฒิแจกจริงนะครับ ถ้าใครติดตามช่องน้าวุฒิ จะรู้ว่าน้าวุฒิแจกจริง แจกจริงให้เห็นเลยครับพี่น้อง ขอบคุณคนที่เป็นกำลังใจนะครับ คนนี้โนมิตะ โอเค ได้ที่สอง สี่ร้อย สองครั้งกับร้อยห้าสิบ นี่ ไม่ อืม ใช่ไหมครับ โอนสำเร็จเสร็จสิ้น แล้วก็ส่งให้ เห็นดู ว่าน้าวุฒิ เติมให้จริงนะครับ นี่ โอเค คนต่อไปเลย โนบิตะอีก สี่ร้อยเพชรเนาะ อีกสี่ร้อยเพชรก็เติมให้อีก ร้อยห้าสิบ แจกจริงเลย ส่งเพื่อน แจกอย่างเดียวครับวันนี้ โอ้โห วันนี้เป็นวันแจกให้น้องๆหนูๆทุกคนเลย คนที่ให้กำลังใจน้าวุฒิ คนที่กดติดตามช่องน้าวุฒิ นะครับ หรือว่าคนสมาชิกในแคนน้าวุฒิ แจกเลยครับ นี่เห็นไหม แจกจริงครับ แจกยาวไปครับวันนี้ แจกแล้วแจกอีก แจกยาวไปเลยครับพี่น้อง แจกยาวไปครับพี่น้อง ถ้าใครอยากได้เพชรอย่างนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้น้าวุฒิด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนมาติดตามช่องน้าวุฒิเยอะๆนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยทุกคน ที่เป็นกำลังใจให้น้าวุฒิน้องๆหนูๆ เอฟ ซี ทุกคนครับผม แจกยาวไป จังหวะนี้ต้องแจกแล้วล่ะ ก็ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านนะครับกับ เป็นกำลังใจให้น้าวุฒินะครับ วันนี้ก็แจกให้น้องๆ โอ้โห เยอะเลยนะครับ ใครอยากได้เพชรแบบนี้ก็อย่าลืมมาเข้าแคนน้าวุฒิหรือว่ากดติดตามช่องน้าวุฒิไว้เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรให้เล่น คนที่เป็น FC คนที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งชวนเพื่อนมากดติดตามน้าวุฒิเยอะๆ เดี๋ยวน้าวุฒิจะแจก เพชรแบบนี้ให้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับดูได้แจกเลยเห็นไหมครับ นั่นไง เยอะมากนะครับผมโอเค วันนี้ก็มีเท่านี้ครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ